กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนนะจ้าสบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพงบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกันมาเนี่ยกับพ่อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า มืดมืดพ้นก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ต้ากับ มาตาม FC ขอเนาะพี่น้องแม่ต้าว่า อันสิมาแต่เช้าและนางบ่อยู่นางไปเลี้ยงงัวแม่ต้าก็ได้มาเฮือนเสาอินตามเคยพี่น้องจ้าเอาปลามาส่งเพิ่น ได้ปลามาฝากเพิ่นนี่นะ กับบักลีไม้พี่น้องเอ้ย ยันหาว่านางอยากกินกับป่น ปลากะบ่ได้หลายพี่น้อง6-7 โต ปลาขาว แม่ตากะ นิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องกะ สุดใส่นางกับลูกจักสิกินหยังอยู่หยังพี่น้อง แม่ตาก็เลย เอามาฝากนางจักนางอยู่หรือบ่อยู่ดอกนี้กับพี่น้องเอ้ย จักว่าบ่อยู่กับบ่จัก เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เออ นางไข่เฮือนอยู่พี่น้อง นางไข่เฮือนอยู่ ไปทางใดแหละ อิน ไปทางใดแหละเดียวนี่ กินข้าวแรงกับหยัง
โอ้ยกินแกงเฮ็ดแต่เช้านี่
เออโอ้ย
เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
กินแกงเห็ดแต่เช้าโอ้โห
ก็ยังมั่วมา
อ่ะ
มันใจอะไรมันใจ
ปลา กระบักนี่ไหม เป็นห่วงเป็นใยยันบ่มีแนวกินพี่น้องเพิ่นอยู่กับลูกเพิ่น
ลูก
แต่กินหยังอยู่หยังเพิ่นว่ากินเฮ็ดแกงเฮ็ดแต่เช้า นี่ก็ปิ้งไว้ ปิ้งไว้แล้วก็อยากอัน แล้วก็อยากตากแสะตากน้ำกระแสะ ปิ้งบ่เบิดกะ เอาไว้ให้ลูกกิน แม่ตาก็ได้ แต่เมื่อพ้นตกอะไรพี่น้องเอ้ย หากะเสียมาฝากนาง เกิดว่านางก็อยู่กับลูกอยากสิกินหยังอยู่หยัง กินไปอยู่ไปนั่นแหละ กินข้าวกับแกงเฮ็ดแต่เช้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เรียกมั่วมาแต่เช้านี่มั่วอินยา บ่ลงแต่เช้า แต่วิ่งก็ได้เฮ็ด
เฮ็ดไปหาปุ่งนี่บ่
บ่นี่นะเก็บด้านหน้าเจียงห่างคน ไม่ไปแล้วเถื่อปงเลย
นี่ ดอนอันเที่ยงห่างต้นนี้ เฮ็ดน้ำมอง
เฮ็ดเอ็นมองเฮ็ดอันทานเฮ็ดนั่นนั่นแหละเฮ็ดไข่
เห็ดไข่แต่เก่ามันออกในโพนกกจิกอ่ะ
นั่นแหละเก็บ
เออแต่เก่าเขาก็เคยได้เก็บโพนกกจิก
แค่นั้นแหละแต่ไม่รู้ออกแต่บิ๊ก นี่จะมึงเดียวละเลี้ยง ได้บ่ร้ายวังหันนะก็พอแกงสองปาก
นครกงกิ้งใหญ่ต่ำๆอันใดที่เที่ยงห้างอะไร
เออ
เออนะหันแล้วเฮาก็เคยเก็บ แต่เก่าก็มันออกลายอยู่ได้เทื่อละ4-5ดอกก็ยังได้นั่นน่ะ
เลี้ยงงัว
แต่เฮ็ดละโงกมันก็เคยออกในดอนนั่นน่ะ
เออ วังหันก็เก็บหันได้ลงเป็นถ้วย ก็ไปหาผมโอ้ย หาทะเลกับสองปากก็พอกินว่ะ
มันบ่หลาย
ไปแบบเนี้ยลูกแบบ
ไปพะยากทั้งลูกทั้งงัว
ลูกของกินน้ำแม่ว่ะ น้องเออ
เลี้ยงงัวกับปานนั่นพี่น้องเอ้ย นางก็เด้ เลี้ยงงัวให้ย่าหาแล้ว
น้องให้เพิ่น
เอาให้ย่าแล้วแต่ว่า
เบิ่งให้เพิ่นบ่เบิ่งให้ไผว่ะ
หาว่าอันนั้นก็เพิ่นหักสิปั้นให้
เพิ่นใจบุญเพิ่นให้ก็มี
เพิ่นใจบุญเพิ่นให้ก็มีนางว่ะ
เพิ่นว่าเบิ่งงัวเด้อป้างัวหิวหญ้าเด้อเพิ่นว่า
นางก็
โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงงัวเบ๊ะเบงมากแต่ละมื้อว่ะ
นางก็ไปเลี้ยงงัวกับลูกหาเห็ดมากินแลงนำ
เพิ่นก็ว่า ไปไกลไปบ่ได้ว่า
แม่นไปไกลผัดค่างัว
เป็นห่วง
ยากงัวพี่น้องเอ้ยจังสิได้นางก็เด้ นางก็สู้สู้ไปนั่นแหละ
ทำมากก็มี
สู้ไปนำลูกหั่นแหละอยู่กับลูกหั่นแหละ อันเมืองเพิ่นก็อยู่ใกล้อยู่ เฮาก็มีแนวกินแนวอยากเฮาก็มาส่งให้ มื้อส่งมื้อบ่ได้ส่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้ออัน
ทำไมมันก็เขาก็ได้ลายน้องเอ้ยคนก็เป็นห่วงนาง
เป็นห่วงย่านบ่มี จักสิกินหยังกับลูกเนาะ อันตรงสิยามก็บ่มีทางให้ทางหน้าก็นางก็อยู่ผู้ พายก็บ่มีสิเฮ็ดโต่งหั้นนะ แต่กินหยังอยู่หยังกับลูกแม่ตาก็เป็นห่วงเพิ่น
อยู่น้ำหมูหน้าจะได้กี้น้ำหมูมี เออใกล้พี่น้องเอ้ยไปสมุนครัวน้ำหมูมีน้ำหมู
โอ้ยปื้มซัมมโนยังบ่มีบ่
น้ำหมูมีอยู่ที่ถือลำบากในเมือง บ้านเมืองผมก็บอกป้าบอกไล่ดอกพี่น้องเอ้ย มันก็เบิ่งแม่ต้า
แม่น แม่ตาก็
แล้วคนก็เห็นถูกหมดแล้ว
แม่น แม่ตาก็ มีก็มาส่ง
อยู่ไปน้ำเพลินแล้วอ่ะ
เมื่อใดบ่มีก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเมื่อใดมีก็แม่ตาก็มาส่งนาง เพราะว่า เป็นห่วงนางบ่มีผู้อาศัยไผเพิ่งเนาะขาดเสาหลักเลยพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่โต กับลูกลูกกะโอ้ย ทำตาบอดข้างหนึ่งยังบ่ซ้ำ ลูกกะ เฮาน่ะตาบอดเฮาตาบอดข้างหนึ่งยังข้างหนึ่งยังเห็นลูกเขาบ่เห็นซ้ำงัว คันว่าไปหาเห็ดไปลูกไป ไปก็จักหาหรือบ่หาแล้วเห็ดไปนำแหล้วพอเป็นหมู่แหล้ว
เป็นหมู่แล้วก็อะไรมาปะ
น่ะ นางเถื่อลอยมาปะลูกอะ นางก็สู้ไปหั่นแหละ นำลูกหั่นแหละ แล้วได้กะโอ้ยพี่น้องเอ้ย วอนผู้ใจบุญหั่นแหละเบิ่งนางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ว่า
เพราะ ไปซักยาโดยได้มันนุ่งมีเงินยังวะ ไปปวดบนกับผ้าขึ้นมือขึ้นกินข้าวแค่
มันก็บ่อยากแซ่บนางว่ะ กะจักสิเฮ็ดแนวนั้นแหละ อดอยู่กินไปนั่นแหละ ซ่อยวอนผู้ใจบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซ่อยนางแน่ บ่หลายกะพอได้เฮือนครัวหั่นนะ พอได้บ่อนดังฟืนดังไฟ หม้อข้าวหั่นนะพี่น้อง เพราะว่าหม้อข้าวก็ดังอยู่ในพี่น้องเอ้ย บ่อนนอนก็อยู่นี้นี่
นอนกับที่ เฮ็ดกับที่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มันได้มานอน
บ่อนนอนก็อยู่นี่
เขาไปนอนเล่นอยู่ในนะ นี่เป็นหมูกับแมวนะพี่น้องเอ้ย
เป็นหมูกับแมว ลูกก็ไปเบิ่งหนัง ห้องโทรทัศน์ตัวเองก็บ่มีเนาะ ไฟฟ้าก็บ่มี คันว่ามีไฟฟ้ายังว่าสิได้มีโทรทัศน์ให้ลูกเบิ่ง นี่ไฟฟ้าก็บ่มี ใช้อันแสงสว่างที่พี่น้องซื้อให้นี่ก็ได้ พอได้ไต้พอได้หุง นางก็ดี สู้ซนไปนั่นแหละ อยู่ไปนั่นแหละ บ้านเมืองเอื้อยน้องเขาก็บ่ได้ปะดอก ไผมีหยังก็กิน กินนำกัน
น้องก็มาถามข่าวคู่มื้อพี่น้องเอ้ย อยู่จังได๋กินจังได๋
แม่น
เวลาเพิ่นยากเพิ่นก็บ่ขึ้นมา
แม่น แม่ต้าก็บ่ได้ เมื่อวานนี่ก็ยากก็บ่ได้มา มื้อก่อนก็แม่ต้าก็เอาลาบซี้นมาส่งเพิ่นอยู่ แม่ต้าก็เป็นห่วงเพิ่นว่าจักสิแนวใดแหละ ขาดเสาหลักพี่น้องเอ้ย หยังกะโต หยังกะโต บ่จักงัว อาศัยลูกกะส่ำลูกหั้นแหละ กับลูกกะบ่ทันใหญ่ คันลูกชายใหญ่ส่ำน้องมิดนี่ โอ้ย กะสิไคแน่อยู่พี่น้อง นางกะสิมีแฮงแน่ พอได้อาศัยไผเพิ่ง อันนี้ลูกกะยังน้อย เอิ้นบางเทื่อกะใช้ กะบางเทื่อกะ อุ้ย แล้วกะแล้ว ลูกกะจักหยังบ่จักที่ไปสัง ยังบ่ฮู้เมื่อหยัง อยู่ไปนี่แหละ อยู่ไปนำลูกหั้นแหละ อย่าพาไปคิดอยากได้ผัวใหม่เด้
บ่เอาพี่น้องเอ้ย
บ่เอาแล้วว่าซั่น <laughs> นาง
จ้า ก็อยู่ไปนี่แหละ
แม่น อยู่ไปนี่แหละ บ้านเมืองแม่ต้าก็มาส่งได้กินแนวอยากอยู่ อยู่ไปนำลูกนั่นแหละ นางว่านางสิบ่เอาว่าซั่นพี่น้อง ลูกก็ยังน้อยเนาะ เอามาผัดย่านเขาบ่แพงลูกโต หนึ่งมาสองมาก็นางก็ยังคิดฮอดผัวอยู่ นางก็ยังเอาบ่ได้ นางว่ายังคิดฮอดผู้เก่าอยู่ นางก็บ่เอาดอก นางว่าสิอยู่ไปกับลูกนั่นแหละว่าซั่น อยู่ไปนั่นแหล้ว เฮ็ดแนวใดแหละ ฟ้าลงฝนตก ปลาลงตอนลงหลีก็ได้กินนำกันคือเก่าหั้นแหละ แม่ต้าก็สิเอามาให้มาฝากเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง นี่ก็ FC ว่าเอาไปฝากสาวอินแน่เด้อว่าซั่น แม่ต้าก็เลยเอามา
ได้หลายเด้อ
แม่น
เจ้านาง ใจบุญเยอะกว่า
นั่น เบิ่งกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่ต้ากะสงสารนางอยู่ กะพิจารณาเบิ่งกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย นี่กะฟ้าดังหึมหึม เฮือนนางกะคันฝนตกกะยังซื่นอยู่เลยพี่น้อง
ยัง
ยังซุ่มอยู่ แต่ว่านางกะนี่แหละ หม่องนอนนางกะเตียง พอได้อันห้องนอน พอบ่ได้นอนปูนเนาะ นอนเตียง
นอนไปนั่นแหละ
นอนไปแหละ สองคนกับลูก เฮ็ดแนวใด มันเลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่ อนาคตมันเลือกบ่ได้ กะส่องกะบ่เห็นพี่น้องเอ้ย มืด ส่องกะบ่เห็นพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด แม่ต้ากะบ่จักแนวสิเว้า กะซ่อยแต่แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แนวซ่อยได้นี่แหละ แนวกินแนวอยาก แม่ต้ากะมาส่งให้นางกินไปหั้นแหละ มีหยังกะกิน
บ้านเมืองพี่น้องเอ้ย น้องก็ได้ก็แบ่งให้
แม่น แบ่งให้กัน ปันกันกินนั่นแหละ เพราะว่านางกะอยู่กับลูก ย่ากะผัดเมือนอนนา ย่ากะเด้
นอนนาเพิ่นไป กันไกลลงกินข้าวเพิ่น
ก็ดีแหละพี่น้อง นางกะสู้ซนจึงมาได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ถึงขาดเสาหลักนางก็ยังอยู่ได้นะ กินไปกับลูกนาง แต่ว่านางก็บ่ได้อันพะเวอพะวาพี่น้อง นางก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นคนที่ว่าเว้าก็บ่ค่อยเก่งเนาะ เว้าบ่ค่อยเป็นหั้นนะพี่น้อง
นางบ่มีความฮู้พี่น้อง
นางบ่มีความฮู้ว่าซั่นนาง
ย้อนทุกข์นั่นแหละ
ย้อนทุกข์ แล้วก็บ่มีความฮู้ แล้วก็บ่
ความจริงก็อยากเป็นคือพี่น้องนะ มันทุกข์ พ่อแม่ก็บ่มีเงินส่งลูกเรียน
ความจริงก็อยากเป็นคือพี่น้องหั้นแหละนางว่า แต่ว่าพ่อแม่ทุกข์ตะกี้นะ ข้าวขอเกลือห่อพี่น้องเอ้ย บ้านนางก็ดีตะกี้ มันก็เลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย นางก็บ่มีแนวสิเว้า กะแม่ต้านี่แหละพี่น้องเอ้ย สิขอนำ FC ทุกท่าน แล้วก็ขอนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ให้ซ่อยเหลือนางแหน่เด้อ แม่น พอได้อันเฮือนครัวหั้นนะ
มีแต่แม่ต้าแล้วอะ
นางก็เว้าบ่เป็น คนซื่อพี่น้องเอ้ย แม่น ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอานะ อันความคิดของนางหั้นนะ นางก็เว้าบ่เป็น แนวใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญหั้นแหละ พิจารณาพี่น้อง เมตตาเห็นใจนางแหน่เด้อ ขอให้ได้เฮือนครัวให้นางนี่แหละพี่น้อง พอมีหม่องดังไฟนึ่งข้าวหั้นนะ เพราะว่าอัน
ฝนตกฝน
แม่น ฝนตกฝนลง อันบ่มีหม่องดังหั้นนะ มาดังอยู่ในเฮือน หม่องกินหม่องนอนหม่องดังไฟหม่องเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย
ก็เลยว่าหมู่มากคือบ่เชิญเขาบ่เฮือนก็มีแต่ กองขี้ไผเหรอ
เอ้า หมู่มาคือบ่เชิญเข้าเฮือนมีแต่กองขี้ไผนางว่ะ
เขามาคือสะพานเขามาพี่น้องเอ้ย
เอ้า
กินก็กับบ่อนเนาะ เฮือนไผเฮือนมันดังไผยัง
กินกับบ่อนหม่องดังไฟก็อยู่นี่นาง
เพิ่นว่าแล้วก็ยอมรับเนาะเอ้ยทุกข์
ยอม
เอ้า เขา
เขาเจ้าว่าได้เว้าจะคำยอมแหละ <laughs> เขาเว้าแนวใดก็ยอมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออ ทุกข์ ทุกข์อีหลีว่าซั่น ทุกข์ความบ่มี
ทุกข์ความบ่มีแหละ
บ่มีพี่น้องเอ้ย เลือกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นางก็จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง
เออ เป็นหยังใจดีแหละ พอได้มองหน้ามองควรกับพี่น้องเอ้ย
ขอนำผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ย
ใจกว้าง เห็นนางก็เป็นนางลำบาก
แม่น
พาสร้างพาทำนี่แหละ
บ่มีผู้พาสร้างพาทำ อยู่กับลูก นางก็สิสู้ไปกับลูกพี่น้องเอ้ย
ลูกก็ใช้บ่ได้นี่ยังน้อยอยู่
แม่น
เดี๋ยวได้ลำบากลำบน ได้ทำให้มันควรเนาะ มันก็คือสิ่งนี้ก็ ขอนำผู้ใหญ่ใจดีใจกว้างแล้ว
ขอนำผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ผู้ใหญ่ใจบุญเอ้ย ขอให้พิจารณาแล้วก็เมตตาครอบครัวนางแหน่เด้อ ขอให้นางได้เฮือนครัวเนาะ บ่หลายกะ
เฮือนครัวแล้ว มันก็ดี
แม่น เฮือนครัวหั่นแหละพี่น้อง ห้องน้ำบ่มีก็อย่ามัน ขอแต่ได้เฮือนครัว เพราะว่าบ่ได้หิ้วเตานี่แล่นเข้าแล่นออกพี่น้อง คันยามฝนบ่ตกผัดหิ้วออก เพราะว่ามันควันใส่บ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะ ควันใส่เสื้อผ้า คันยามฝนตกมาผัดหิ้วเข้า เออ ยามมันแห้งผัดหิ้วออกอยู่หั่นแหละ เตาก็ดี นางก็ได้จักสิเฮ็ดแนวใด มันเลือกบ่ได้
พี่น้อง
แม่ แม่น
หาฟืนมาดังเอาแล้ว ดังฟืนก็ลำบากคือเก่าแล้ว ฝนตก ฝนดินก็ได้
แม่น
ขอนำผู้ใหญ่ใจดีใจบุญใจกว้างอะไรติดตามนาง มันได้คนไปคนครัวนี่
นางก็บ่ได้หลาย ก็ขอให้ได้เฮือนครัวว่าซั่นนางว่า แล้วพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรพี่น้องจ๋า ขอนั่นแหละ ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ ขอให้ครอบครัวเมตตาครอบครัวนางนี่แหละ ให้ได้ซ่อยเหลือพอได้เฮือนครัวหั่นแหละพี่น้องเอ้ย นางก็ได้ขอนำ เพราะว่าขาดเสาหลักเนาะพี่น้อง ก็สู้ซนไป แม่น สู้ซนไปกับลูกกันแหละ นางก็ได้ ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็ฮับชมแม่ต้ามาตลอดกับลูกๆ สบายดี